สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้นะครับก็พบกับยำเขมร 18 นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเปาป้อมนะครับซึ่งเป็นกรรมการรุ่นใหม่ไฟแรง10ตำรวจเอกวัชรินทร์รัตนิพนธ์ กรรมการไทยคนเดียวและคนแรกในรายการ ONE Championship ลุมพินีนะครับ และเราก็คุ้นหน้าคุ้นตานะครับที่เป็นกรรมการรายการ 10 Fight 10 ทางช่อง Workpoint 23 ก็ได้เสียชีวิตที่บ้านพักนะจากการสืบสวนสอบสวนของตำรวจนะ ก็น่าจะเป็นการปลิดชีพตัวเองด้วยอาวุธปืนนะครับก็ต้องขอแสดงความไว้อาลัย สำหรับยำเขมรในวันนี้โอ้พระเจ้า เอาก็พบกัน EP ที่ 18 นะครับท่านนะสำหรับเขมรเนี่ยมีเรื่องให้เล่าไม่มีที่สิ้นสุดนะก็ต้องถือว่าเป็นชนชาติที่แปลกที่สุดนะครับนะ ก็คือมันไม่ทำมาหารับประทานอะไรล่ะ ก็คือโจมตีคนไทย ทุกรูปแบบนะทุกรูปแบบทุกช่องทางทั้งเคลมทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย อันนี้ก็ไม่รวมที่มันทำประจำก็คือเข้ามาขอทานแล้วก็ไอ้พวกพระโบกรถนะที่พูดจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับนะเนี่ยอย่างไอ้ตัวนี่เนี่ยมันเก่งนะครับเนี่ยมันเก่งคอมพิวเตอร์นะเก่งการสร้างข่าวสร้างอะไรนะแทนที่มึงจะไปทำอะไรดีๆให้เป็นประโยชน์ไปประเทศของมึงนะไอ้เขมรนะเนี่ยมันก็มาสร้างข่าวเท็จข่าวลวงเนี่ยเอาบอกบิ๊กตู่ฟิวขาดนะครับด่ากราดประชาชนนะ บอกว่าน้ำมันดีเซลแพงเนี่ยก็ให้ประชาชนเอาน้ำมาเติมแทนน้ำมันเนี่ยเอาที่จริงนี่ข่าวนี้เป็นข่าวลวงนะครับบิ๊กตู่นะหรือลุงตู่เนี่ยก็ไม่ได้พูดนะแต่ไอ้ตัวเหี้ยเขมรเนี่ย มันทำข่าวปลอมมานะครับนะยั่วยุให้ประชาชนโกรธนะ อันนี้อย่างเน็ตไอดอลเขมรเนี่ยเอาช่วงนี้นะเป็นช่วงที่เขมรเนี่ยมีกระแสด่าคนไทยนะครับ การด่าคนไทยการโจมตีคนไทยเนี่ยจะเป็นฮีโร่ของประเทศมันนะ ไม่ว่าใครหน้าไหนเนี่ยก็ฮิตตามกระแสนะเป็นแฟชั่นนะช่วงนี้แฟชั่นด่าคนไทยกำลังระบาดเนี่ยอย่างไอ้พวกหน้าเหมือนกระบือเนี่ยไอ้ตัวเหี้ยเนี่ยนี่คือเน็ตไอดอลเขมรนะครับในไอ้ตัวเหี้ยเนี่ยดูทรงผมมันสิครับนะดูหน้ากับทรงผมมันนะเอาถ้ามีเขาสองเขาเนี่ยดูไม่ออกว่ามันเป็นคนหรือควายนะเนี่ยก็ฮิตตามกระแสออกมาโจมตีออกมาด่าบัวขาวนะ ก็มันไม่ทำเหี้ยอะไรหรอกครับนะก็คือด่าคนไทยแล้วมันคิดว่าประเทศมันจะเจริญนะด่าคนไทยโจมตีคนไทยนะครับก็ประเด็นเดิมๆที่มันออกมาด่าก็คือคนไทยสอนอะไรหัดอะไรให้พวกมันนะครับนะทั้งประเพณีวัฒนธรรมต่างๆนะพอมันรู้มันเป็นแล้วมันก็หาว่าคนไทยขโมยมันนะครับเพื่อจะหาเรื่องเคลมของคนไทยนั่นเอง อย่างไอ้ตัวเหี้ยนี่นะเน็ตไอดอลเขมรเหี้ยบ้านมึงไม่มีไอ้คนหน้าดีๆที่จะมาเป็นเน็ตไอดอลเลยเหรอ แม่งหน้าเหมือนควายไอสัตว์มาเป็นเน็ตไอดอลนะ มันก็ออกมากอบโกยชื่อเสียงช่วงนี้นะครับนะ มาโจมตีบัวขาวหาว่าเอาคนไทยขโมยบัวขาวมานะแล้วบัวขาวก็ทรยศหักหลังคนเขมรนะซึ่งความคิดอัปลักษณ์แบบนี้นะครับมีอยู่ในประเทศเดียวเขมรเท่านั้นนะ นี่ยังเรื่องตราครุฑนะครับนะที่มันนำไปติดกางเกงมวยของมันแล้วก็ขายเนี่ย ตราครุฑเนี่ยก็มีอยู่หลายประเทศนะอินโดนีเซียก็มีนะ แต่ที่เขมรนำไปก็คือก๊อปปี้รูปแบบตราครุฑที่เป็นตราแผ่นดินของไทยนะครับ คือมันก๊อปปี้ของไทยไปเลยนะไม่มีการทำคล้ายๆกันอะไรเลยนะเนี่ยเอาไปแปะกางเกงนะแล้วก็มีข้อความว่ากุนขแมนะ ดูไปนะมันโคตรย้อนแย้งเลยนะไอ้เขมรฮะไอ้คำว่ากุนขแมเนี่ยเป็นชื่ออัปรีศรีกบาลนะมันเป็นของต่ำนะชื่อนี้นะ และครุฑเนี่ยมันเป็นของสูงนะ มันเป็นตราแผ่นดินตราของประเทศไทยนะฮะแล้วมึงขายได้สักตัวไหมล่ะนะฮะไอ้เขมร แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีผู้หญิงด้วยนะครับนะเนี่ยนี่อย่างอีตัวเนี่ยนะ ข่าวว่ามันทำงานอยู่ประเทศไทยแล้วก็มาจีบปากจีบคอนะโพส TikTok นะ เหยียดหยามดูถูกคนไทยนะเนี่ยมันบอกว่ามันจะสั่งสอนคนไทยให้รู้เรื่องไอ้กุนขแมของมันมากกว่านี้นะบอกคนไทยรู้จักกุนขแมน้อยไปอย่างนั้นอย่างนี้นะ ก็เอาเป็นว่าเป็นคำพูดที่ไม่มีสาระอะไรเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่รู้เรื่องอะไรเลย แค่สักแต่ออกมาพูดนะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ออกมากอบโกยชื่อเสียงนะของบรรดาตัวเหี้ยเขมรทั้งหลายนะ คือถ้าออกมาด่าคนไทยแล้วจะดังนะแต่การออกมาพูดในลักษณะนี้ของพวกนี้นะครับก็คือมึงไม่ได้ทำการบ้านไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยนะ ไม่รู้จักคำว่ามวยไทยด้วย ก็คือหลอกคนโง่ในประเทศเขมรได้นะครับแต่คนไทยพอเขาได้ฟังแล้วเขาสมเพชนะเนี่ยมาเล่นหูเล่นตาทำเป็นเยาะเย้ยถากถางนะว่าคนไทยโง่นะแต่ตัวมึงนั่นแหละกูบอกตรงๆนะผัวมึงไม่ต่ำกว่า20นะดูสีหน้าท่าทางแล้ว ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าชะตากรรมของมันอยู่ในประเทศไทยได้หรือเปล่านะ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันพูดภาษาไทยชัดนะครับนะ ก็จะไม่เปิดเสียงมันนะครับนะเพราะว่าคำพูดของมันเนี่ยเย้ยหยันถากถาง กวนส้นตีนเป็นอย่างมากนะก็จะไม่เอาเสียงของมันมาแปดเปื้อนช่องนะ การออกมาพูดมาด่ามาเย้ยหยันคนไทยนะครับถ้าประเทศของพวกมึงนี่ถูกกระทำนะพวกมึงถูกคนไทยกดขี่ข่มเหงรังแกถูกคนไทยขโมยของต่างๆเคลมของต่างๆของพวกมึงนะ มึงออกมาพูดลักษณะนี้นะครับก็ถือว่ายังไม่น่าเกลียดนะ แต่ประเทศของมึงเนี่ยประเทศเขมรเนี่ยสร้างความเดือดร้อนให้คนไทยนะไม่ว่าจะเป็นปัญหาขอทานเต็มบ้านเต็มเมืองปัญหาพวกพระนะลักลอบเข้าประเทศไทยเพื่อจะมาหลอกลวงคนไทยโดยเฉพาะพวกพระเนี่ยก็สร้างปัญหาวงกว้างให้กับวงการพระของไทยนะครับเนื่องจากเขาไม่รู้ว่าเป็นพระจากเขมรนะคนก็เหมาว่าเป็นพระจากประเทศไทยเนี่ยบางทีก็มาบิณฑบาตเอาเงินนะแล้วก็มาก่อความวุ่นวายต่างๆหลายสิ่งหลายอย่างมาเสพยาม้านะมาตั้งซุ้มอยู่แถวแถวไอ้เขตที่มันเจริญนะแถวพัทยาแถวไอ้ชายหาดต่างๆนะ คนก็มองว่าเป็นพระไทยนะที่จริงมีแต่พระเขมรนะครับนะแล้วที่นี่เป็นยังไงพระไทยเนี่ยก็โดนไปเต็มๆนะครับนะ อันนี้ยังมีพระนะเจ็บป่วยนะพระวัดป่าเจ็บป่วยเนี่ยออกมายืนรอรถนะเพื่อจะโบกรถไปโรงพยาบาลก็ไม่มีใครกล้าจอดนะครับ แล้วเรื่องการใส่บาตรนะเดี๋ยวนี้คนไทยก็ไม่ค่อยจะใส่บาตรเท่าไหร่นะครับนะ เพราะว่าพระเขมรมาทำเสียนะ พระเขมรมาทำเสียผลกระทบที่ประเทศไทยได้รับจากเขมรนี่มากมายมหาศาล ดูสิครับแล้วที่นี่พวกมึงยังออกมาด่าคนไทยอย่างนั้นอย่างนี้จีบปากจีบคอ ไม่เรียกว่าเนรคุณธรรมดาแล้วนะครับแบบนี้นะ นี่แหละการออกมาด่ามาโจมตีคนไทยนะจนถือว่าติดนิสัยติดสันดานแล้วนะครับเดี๋ยวนี้นะเป็นแฟชั่นยอดฮิตของเขมรแล้วเนี่ยถ้าจะพูดตามความเป็นจริงนะครับ มึงต้องเป็นฝ่ายถูกกระทำมึงถึงจะออกมาด่าเขาได้นะแต่นี่มึงทำบัตรสีบัตรเถลิงนะให้ประเทศเขาได้รับผลกระทบเนี่ยฮะ และเป็นตัวปัญหาสร้างปัญหาแล้วก็ใช้ไทยเป็นที่พึ่งนะเนี่ยอย่างพูดไทยก็มาทำมาหาแดกอยู่ประเทศไทยเนี่ยแต่มึงก็ออกมาด่าคนไทย <laughs> มันต้องกลับกันสิครับเขมร ต้องกลายเป็นเขมรเนี่ยถูกคนไทยด่านะฮะมึงรู้เรื่องไหมนี่พูดอยู่นี่ฮะไอ้พวกเหี้ย <laughs> ก็ถือว่าลามไปทุกวงการเลยนะครับนะของเขมรนะ บางคนหาผัวไม่ได้แก่จะขึ้นคานนะก็ถือโอกาสนี่แหละนะพอจะมีช่องทางเข้ามา บอกใครชนะบัวขาว ชนะบัวขาวได้จะยอมเป็นเมียนะสาเหตุก็คือหาผัวไม่ได้นะแก่แล้วว่างั้นเธอจะขึ้นคานนะเนี่ยที่เห็นหน้าเต่งตึงเนี่ยมึงก็ต้องใช้อะไรแต่งเอานะใช้โฟโต้ช็อปแต่งเนี่ย และที่นี่ก็ลบโพสต์นะเพราะความอาย ไม่มีใครสามารถเอาชนะบัวขาวได้ก็คือมันไม่รู้เรื่องนะครับ ไอ้พวกนี้ไม่รู้เรื่องนะคิดว่ามวยเขมรนี่จะชนะบัวขาวได้ง่ายๆนะ ไม่มีใครล่ะจะชนะบัวขาวได้มวยเขมรนะฮะ มึงมาชกมึงก็ตายสิครับเขมรแล้วก็หาผัวต่อไป <laughs> อย่าด่า แล้วก็มีเรื่องที่แปลกอยู่เรื่องหนึ่งนะครับนะก็คือฮุนเซนนะ นายกฮุนเซนเนี่ยเมื่อถึงเวลาก่อนจะเลือกตั้งเนี่ยจะออกมาโจมตีประเทศไทยโจมตีคนไทยนะครับไม่ว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะ เพราะว่าการโจมตีคนไทยเนี่ยทำให้เขมรเนี่ยโอ้โหชอบใจนะครับนะด่าคนไทยแล้วได้คะแนนเสียงมึงดูสิประเทศมึงนะ ไอ้ชิบหายมึงก็ต้องบอกว่าต้องมีนโยบายดีๆที่จะพัฒนาชีวิตคนเขมรนะพัฒนาชีวิตคนเขมรให้ดีขึ้นนะให้เลิกเป็นขอทานที่ประเทศไทยและไอ้พวกพระเขมรน่ะที่มาโบกรถที่ประเทศไทยเนี่ยหลอกเอาเงินหลอกขอเงินน่ะก็ให้เลิกซะนะเพราะมันเป็นการทำลายชื่อเสียงของประเทศเขมรเนี่ยมันก็ต้องมีนโยบายดีๆสิไอ้ชิบหาย นี่แม่งมึงมาด่าคนไทยโจมตีคนไทยประณามคนไทยนะด้วยเรื่องตอแหลทุกเรื่องนะแล้วก็มาเคลมนะพอทำแบบนี้แล้วได้คะแนนเสียงโอ้โห งงกับความคิดอันอับปางของเขมรเอาก่อนจะดำเนินเรื่องต่อไปนะครับนะก็ได้แต่งเพลงเพลงหนึ่งไว้ให้ฮุนเซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ฮุนเซนส่งขอทานมาขอทานที่ประเทศไทยและก็เคลมของคนไทยต่อไปนะครับเป็นทำนองภาษาอีสานนะ เมื่อคืนละฝันเห็นฮุนเซนพาคนเขมรเขามาขอทาน เห็นเขาถือขันคนละอัน เห็นเขาละถือขันคนละอันเขามาขอทานอยู่ประเทศไทย โอ้เทิงเข้มเทิงขอทานแท้นอ ในใจละอยากได้ขันนั่นแต่ในความฝันเอามันมาบ่ได้ ได้แต่ละนางเบิงไก่ๆได้แต่ละนางเบิงไก่ๆมีสิทธิ์แค่ใดเว้าพื้นฮุนเซน โอ้ บักหุ่น บักหุ่น เพ้อละว่าฝันไปอีกที่แต่ในเทือนี่ละฝันน่าตกใจ ฝันว่าเขมรเข้มมวยไทยแล้วมันเอาไปเปลี่ยนเป็นกุนคาแม่ ในฝันเขมรนั่นตอแหล ในฝันเขมรนั่นตอแหลว่ากุนคาแม่มันละคือมวยไทยโอ้ มวยไทยโคตรพ่อโคตรแม่สูติ ซาตีกันยังใจบ่กล้าจ้างเขมรมาชกกับมวยไทย เขมรมีแต่คนจันไล่จ้างมาทำไม่ให้เสียรายการ ขี่คุยแต่บ่เบิงสันดาน ขี่คุยแล้วแต่บ่เบิงสันดานพวกอันธพาลไปสิกล้าจ้างมาโอ้ เขมรกุนขแม่ เผลอหลับฝันไปอีกที แต่ในเทื่อนี้ละฝันน่าตกใจ ฝันว่าเขมรเคลมมวยไทย แล้วมันเอาไปเปลี่ยนเป็นกุนขแมร์ ในฝันเขมรนั่นตอแหล ในฝันเขมรนั่นตอแหล ว่ากุนขแมร์มันละคือมวยไทย โอ้ มวยไทยโคตรพ่อโคตรแม่สูติ ซาตีก็ยังใจบ่กล้า จ้างเขมรมาชกกับมวยไทย เขมรมีแต่คนจัญไร จ้างมาทำไมให้เสียรายการ ขี้คุยแต่บ่เบิงสันดาน ขี้คุยละแต่บ่เบิงสันดาน พวกอันธพาลไผสิกล้าจ้างมา โอ้ เขมร กุนขแมร์ ช่วงหลังๆนะ เห็นคนไทยรัฐบาลไทยนิ่งๆ ไม่สนใจอะไรนะ เขมรเนี่ยก็เริ่มจะเข้ามาข่มขู่นะ แล้วก็มีการโพสต์ด้วยนะ อันมีเว็บหนึ่งของเขมรเนี่ย โพสต์ว่าเขมรเนี่ยจะทวงคืน 38 ประเทศของไทยนะ ที่เคยยึดเขมร เขมรพร้อมจะประกาศสงครามเรียกคืนดินแดนนะครับนะ และทีนี้ในการเลือกตั้งพรรคก้าวไกลชนะนะ เขมรก็มาโจมตีนโยบายนะ ฮุนเซนนะ บอกว่านโยบายนะ ค่าแรง 450 เนี่ย อย่าทำให้กัมพูชาเดือดร้อนเด็ดขาด ไม่งั้นเป็นเรื่องนะ ต้องดูแลแรงงานกัมพูชาให้ดี อย่างนั้นอย่างนี้นะ เอา ซึ่งว่าที่นายกของไทยนะก็ออกมาพูดนะ ออกมารับปากนะ ว่าจะดูแลแรงงานเขมรให้ดีนะ ซึ่งจริงๆ แล้วก็เป็นการพูดตามมารยาทนะ แต่ในความรู้สึกของฮุนเซนเนี่ย บอกว่าคนไทยกลัวนะ ประเทศไทยกลัว เนี่ย เอะอะถึง โอ้โห จะประกาศสงครามนะ จะบุกประเทศไทย ก็มาดูสิครับ เปรียบเทียบกันนะครับนะ เปรียบเทียบด้านแสนยานุภาพของไทยกับเขมรนะ ว่าสมควรที่จะคุยโตโอ้อวดหรือเปล่าเขมรนะ อันนี้ก็ต้องออกตัวว่าเป็นข้อมูลเมื่อ 3 ปีก่อนนะครับนะ ซึ่งก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรสักเท่าไหร่นะครับนะ อันนี้ก็จำนวนประชากรนะ ประเทศไทยก็ 70 ล้านกว่านะ ปัจจุบันเนี่ย เขมรเมื่อก่อนนะก็ 16 ล้านคนนะ เอาเปรียบเทียบประชากร และก็มาดูจำนวนทหารนะครับนะ ทหารของไทย 360,000 กว่านายนะครับ โดยเฉลี่ยนะ สำหรับขแมร์ 125,000 คนนะครับเนี่ย คือจำนวนทหาร สำหรับกำลังพลสำรองนะครับนะ ของไทยมี 200,000 คน ส่วนเขมรไม่มีสักคน และที่นี่ก็มาดูกองกำลังกึ่งทหารนะครับนะก็น่าจะหมายถึงทหารฝ่ายบริการนะ ก็น่าจะหมายถึงทหารฝ่ายบริการนะฝ่ายสื่อสารฝ่ายไอ้กองเสบียงอะไรทำนองนี้นะครับนะของไทยมี 140,000 นายนะส่วนเขมรมี 70,000 คนนะครับ และที่นี่ก็มาดูงบประมาณกองทัพนะครับนะ ของไทยเนี่ย 7,200 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับหรือประมาณ 240,000 ล้านบาทนะ สำหรับเขมร600 ล้านเหรียญสหรัฐนะก็ประมาณ 20,000 ล้านบาทนะครับท่านนะ ก็คือ10 เท่านะงบประมาณกองทัพของไทยเยอะกว่าเขมร สำหรับรถถังนะครับไทย840 คันนะเขมร635 คันโอ้พระเจ้าไม่ธรรมดา รถยานเกราะนะครับนะของไทย 2,500 คันนะส่วนเขมรก็ไม่ธรรมดานะครับ 1,000 คันนะโอ้พระเจ้า สำหรับปืนใหญ่อัตราจรนะครับนะซึ่งก็เป็นศัพท์ทางทหารนะหมายถึงปืนใหญ่ที่สามารถขับเคลื่อนได้นะครับนะของไทยมี53คันของเขมรไม่มี และที่นี่ก็มาดูรถบรรทุกจรวดนะครับท่านโอ้พระเจ้าเขมรมี420คันนะ ในขณะที่ไทยมีแค่17คันโอ้โห พี่น้องเอ้ยน่ากลัวจริงๆเลย สำหรับเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์นะครับนะไทยมี1ลำแต่เขมรไม่มี เรือดำน้ำอ่ะก็หยวนหยวนให้นะครับนะเพราะว่าไทยยังไม่มีเครื่องยนต์นะเอาก็ไม่มีด้วยกันนั่นแหละ ต่อมาเรือคอร์เวตนะครับซึ่งก็หมายถึงเรือรบขนาดเล็กนะครับท่าน ไทยมี7ลำแต่เขมรมี0ลำนะครับนะ สำหรับเรือลาดตระเวนนะครับนะของไทยมี49ลำเขมรมี26ลำนะครับท่านนะก็ถือว่าไม่ธรรมดา เรือทุ่นระเบิดนะครับไทยมี5ลำเขมรไม่มีสักลำ ที่นี่แหละไฮไลท์ความได้เปรียบเสียเปรียบอยู่ตรงนี้นะครับเครื่องบินรบนะของไทยมี75ลำเขมรไม่มีสักลำ <laughs> และนี่เครื่องบินโจมตีนะครับไทยมี18ลำเขมรไม่มี และเครื่องบินฝึกนะครับไทยมี163ลำนะเขมรไม่มีสักลำอีกแล้ว และต่อมาเครื่องบินส่งทางทหารนะครับไทยมี50ลำเขมรมี4ลำ ก็เป็นเป้าสิครับคุณเพราะมีแต่เครื่องบินส่งทหารนะครับนะแต่ไม่มีเครื่องบินรบนะที่จะคอยคุ้มกันสักลำ และนี่ก็เครื่องบินสำหรับภารกิจพิเศษนะครับท่านนะไทยมี20ลำ เขมรไม่มีอีกแล้ว มี0ลำ และก็เฮลิคอปเตอร์นะครับท่าน ไทยมี261ลำนะเขมรมี17ลำ ต่อมาก็เป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีนะครับท่านนะ อันนี้ก็ไม่มีสักลำอีกแล้วเขมรไทยมี7ลำนะครับนะ ก็ไฮไลท์ก็อยู่ที่เครื่องบินรบนะครับนะเขมรไม่มีสักลำนะ เอาถ้าเปรียบเทียบเป็นมวยไทยนี่ก็ต้องขอบอกว่านะไม่มีขา ก็คือต่อยให้ใช้แต่หมัดนั่นแหละ ส่วนไทยนี่ได้หมดทุกอย่างทั้งเข่าทั้งเตะทั้งอะไรนะ ถ้าเปรียบเทียบกันนะสำหรับประเทศที่ไม่มีไอ้เครื่องบินรบนะครับท่านนะ และก็มาดูการจัดอันดับสิครับนะสำหรับแสนยานุภาพของประเทศที่อยู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับนะ อันดับ1อินโดนีเซียอันดับ2เวียดนามอันดับ3ไทยอันดับ4พม่าและก็สิงคโปร์มาเลเซียฟิลิปปินส์กัมพูชาและก็ลาวนะครับบรูไนไม่ร่วมจัดอันดับนะครับเขมร นะ ถ้าเป็นอันดับโลกนะครับไทยก็อยู่ที่อันดับ26ของโลกนะ สำหรับเขมรอยู่อันดับที่94ของโลกนะฮุนนะจำไว้ เห็นเขาไม่พูดไม่ใช่เขากลัวนะแหม ออกมาเคลมออกมาเห่ารายวันเนี่ย เอาก็จบแค่นี้นะครับท่านนะสำหรับ EP นี้
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ จากท้าวกาดำ